แฟนเพจดังชี้เป้า ให้จับตาสัมพันธ์มารีและพิชญ์ กาไชย แฟนคลับเชียร์หนักมาก นักแสดงสาวเนื้อหอมอย่างมารี เบิร์นเนอร์นั้นครับเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่า หนุ่มพิชญ์ กาไชยนั้นเป็นคนที่รู้จักอยู่แล้ว เป็นคนในแวดวงสังคมเดียวกัน หลังเห็นไปทานข้าวด้วยกัน แต่ล่าสุดในเพจดังอย่างเจมอย108นั้น ได้โพสต์ภาพที่มีแฟนเพจส่งข้อความมาถามเจมอยว่า พิชญ์ กาไชยเคยคบมารี เบิร์นเนอร์จริงไหม เห็นแฟนคลับของมารีเชียร์กัน แถมบอกให้ลองสังเกตดูลงรูปลงสตอรี่ใกล้ๆกันตลอด โดยเพจเจ๊มอยนะครับก็ได้โพสต์แคปชั่นว่า ก็หนูมารีบอกแล้วไงว่า เขาเป็นแค่เพื่อนกัน เฮ้อ เอ๊ะ หรือตอนนี้พัฒนาแล้ว บ้าบอ แฮชแท็กอีพิมเมียพิชญ์ กาไชย ก็เอาเป็นว่าจะพัฒนาตามหลายคนคาดเดาหรือไม่นั้น ต้องรอให้สาวมารีและหนุ่มพิชญ์นั้นครับ ออกมาชี้แจงแถลงไขกันอีกครั้ง เพราะตอนนี้ด้านหนุ่มพิชญ์เองก็มีข่าวกุ๊กกิ๊กกับสาวพิมถาเช่นกัน เอางานนี้ครับบอกได้คำเดียวว่า รอติดตามกันต่อไปจ้า อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ